คนลาวอดบ่ได้ที่จะบ่ให้เอ่ยถึงไทย เรื่องกิริยามารยาทและการศึกษาที่อยู่ในไทย คนลาวเฮาควรจะเอาเป็นแบบอย่างให้หลายๆแหน่ บ่ควรจะไปเว้าให้ไทยเพิ่น สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกท่านคะ มื้อนี้น้องแพรวาก็สิมาเว้านะคะ เรื่องเกี่ยวกับมารยาทนะคะ หรือว่าการต่อแถวเรียงคิว หรือแม้กระทั่งการไหว้นะคะ ว่าเป็นหยังคนลาวเฮาถึงได้เอื้อมระอา และกะอิจฉาคนไทยนะคะ พี่น้องคะ ก่อนอื่นนะคะ แพรวาต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ที่ FC หลายๆคนเพิ่นบอกว่าบ่อยากจะให้เปรียบเทียบและบ่อยากให้เอ่ยถึงนะคะ แต่ก็อดบ่ได้จริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ คนลาวเฮานี่ก็ยังแบบว่า ยังบ่ทันได้พัฒนาเรื่องนี้นะคะ เอาจริงๆนะ บางครั้งนี่แพรวาเล่าออกไปนี่ก็ยังรู้สึกแบบ บ่ได้รู้สึกดีพี่น้องคะ แต่ก็จำเป็นจะต้องเว้าเนาะ เพราะว่าคือหนึ่งมันเฮ็ดให้เฮาสะท้อนในการเฮ็ดให้เฮาได้เห็นภาพที่ชัดเจน มันเหมือนเป็นกระจกสีที่สะท้อนให้เฮาได้เห็นเลย ทุกคนเชื่อบ่ แม้แต่กรณีที่ว่าการแซงคิวหรือว่าญาดคิวเนาะค่ะ หลายๆคนบอกว่า คอมเมนต์หลายๆคนที่เพิ่นเว้านะ แพรวาได้ไปอ่านเบิ่งคนลาวนำกันเนาะ เพิ่นบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ บ่เห็นจะต้องแปลกเนาะ อิหยังประมาณนี้ และคนลาวหลายๆคนที่เพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนะคะพี่น้อง เพิ่นก็จะบอกว่าโลกสมัยนี้น่ะเปิดกว้างแล้ว อยากให้คนลาวเฮาเนี่ยได้แนมเห็น หรือว่าแนมเบิ่งประเทศเพื่อนบ้านเฮาแหน่ ว่าเป็นแนวใด ว่าเพิ่นพัฒนาไปฮอดไสแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าคนคนหนึ่งอาจจะมีผลต่ออีกหลายๆคนที่อยู่ในลาวก็เป็นไปได้ แม่นบ่คะพี่น้องคะ อันนี้คือเฮาต้องยอมรับเลยนะคะว่าแม่นบ่ แม่นเลยค่ะ ในมุมมองความคิดพี่น้องค่ะ เอาจริงๆเลยนะ ถ้ามีข่าวออกมาในการที่บ่ดี ในการที่แซงคิวนะคะ หรือว่าคนไปด่านี่ มันเฮ็ดให้เฮาสะท้อนเบิดเลยเด้ ว่าเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้นะคะ แม่นบ่คะ ทั้งที่ปัจจุบันนี้นะคะ โลกโซเชียล โลกออนไลน์เปิดกว้างแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เปิดกว้างให้เฮาได้ฮู้ได้เห็น ได้มองภาพให้ชัดเจนขึ้น คิดเบิ่งว่าโดยเฉพาะนะคะ ยูทูบเบอร์นี่ บ่ว่าจะอยู่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศนะคะ เพิ่นกะจะได้ไปถ่ายสถานที่ต่างๆ ให้เห็นวัฒนธรรมการเป็นอยู่ของคนไทยนะคะ ให้ได้เห็นได้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นเป็นแนวใด เฮากะควรจะเอาแบบอย่างในสิ่งที่ดีๆ แม่นบ่คะพี่น้อง บ่แม่นจะยกแต่ว่าเพิ่นสร้างภาพสร้างกระแส แพรวาจะบอกเลยนะคะว่ายกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดเจนเลย การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้องค่ะ ถ้าคนเฮามีความรู้ มีการศึกษาเนาะ ถืกบุคคลในครอบครัว หรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครอง ปู่ย่าตายาย ได้สอน ได้บอกเฮาเรื่องกิริยามารยาท เรื่องการต่อแถว การรอคอย การนอบน้อมถ่อมตน หรือว่าการกล่าวคำว่าทักทายสบายดี สวัสดี อิหยังต่างๆ แม่นบ่ ถ้าเฮาได้เฮียนได้ฮู้มาน่ะ เฮาจะฮู้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ นะคะพี่น้อง เอาจริงๆ เลย มันบ่แม่นเรื่องที่น่าอาย แต่คนลาวคิดว่าการที่เฮาอ่อนน้อมให้คนอื่นเนี่ย หรือว่ากล่าวคำแบบว่าทักทายเนี่ย ขอบคุณขอบใจนี่ เป็นสิ่งที่น่าอาย เป็นสิ่งที่แบบว่าบ่มีเกียรติ บ่มีศักดิ์ศรี คิดแบบนี้ได้แนวใดพี่น้องคะ ทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่า มันบ่แม่นทุกๆ คนเด้อ คนลาวเนาะที่เพิ่นคิดแบบนี้ คนลาวที่มีนิสัยดี มีกิริยามารยาท ฮู้จักความนะคะพี่น้อง ฮู้จักการต่อแถวรอคิวก็มีคือกัน แพรวา ขอโทษค่ะ แพรวาจะขอยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แพรวาก็เคยไปเนาะ ในสถานที่ที่คนเยอะๆ ค่ะพี่น้องค่ะ และก็จะมีคนลาวเนาะ บางกลุ่มเป็นวัยรุ่นนะคะพี่น้อง ก็เลยแบบว่ามาทีหลัง และทีเนี้ยก็คือแบบไปแซงคิวนะคะพี่น้อง ก็คือไปลัดคิวนะ และก็มีคนลาวอีก วัยรุ่นคือกัน แต่เพิ่นมีสามัญสำนึกพี่น้องค่ะ เพิ่นก็เลยเอ่ยปากขึ้นมาว่า สะมาเฮ็ดแบบนี้ มานำหลังหมู่ สะมาว่าไปแซงคิวคนอื่นเขา ก็คือเว้าง่ายๆ พี่น้อง ก็คือมาทีหลัง แต่ทำไมไปแซงคิวคนอื่นเขา ซ่างกล้าเฮ็ดแท้น้อ คนอื่นเขามาต่อแถวอยู่ แต่สะมาว่าย่างมาตัดหน้าเลย นี่เลยทุกคน ทุกคนเชื่อบ่คะ คนที่รุ่นราวคราวเดียวกันอะ แต่มีความคิดที่แตกต่างกันไป อันนี้มันเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะพี่น้อง แต่นี่คือแพรวาก็สังเกต แพรวาก็เลยแบบ โอ้ แพรวานี่แบบขนคิงแตกกรึบเลยนะทุกคน สะเทือนไปถึงตับพี่น้องค่ะ และในที่นี้หั้น ຖ້າວ່າຢູ່ໄທນີ້ເພິ່ນມີບໍ່ແບບນັ້ນ? ບໍ່ມີເດີ້ຄ່ະ แทบจะบ่มีเลยนะ เอาจริงๆ บ่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นน้อยนะคะ ບໍ່ມີ. ແຕ່ໃນຫັ້ນຫັ້ນທຸກຄົນ ແພວາຟັງນະ ມີຜູ້ບ່າວລາວຄົນໜຶ່ງຫັ້ນເພິ່ນເວົ້າເນາະວ່າ ເຮີ້ຍ ໝໍນັ້ນຄືເຮັດແບບນັ້ນ ຄືໄປແຊງຄິວຄົນອື່ນເຂົາ. ເຂົາກໍແບບ ກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າກັນແບບວ່າເອີ້ນຊຶ່ງໆໜ້ານະຄະພີ່ນ້ອງ. ແລະອີກຄົນໜຶ່ງທີ່ແບບວ່າ คนที่แบบอยากจะแซงคิว เฮ้ย เฮ้ย ໝໍນັ້ນມັນຍັງແຊງຄິວໄດ້ເລີຍ ເຮົາກໍໄປແຊງຄິວຕິລະ เนี่ย แต่สุดท้ายน้องคนนั้นเขาตอบว่ายังไงคะ เขาบอกว่า ບໍ່ແຊງຄິວດອກ ເຮົາມານີ້ເຮົາກໍຕ້ອງຮູ້ຈັກການລໍ ຕ້ອງມີມາລະຍາດ. โอ้โห แพรวาฟังแล้วแพรวาอึ้งทุกคน ถามว่าตอนไหนที่แพรวาไป ตอนที่แพรวาไปรายงานตัวนะคะพี่น้อง แพรวาฟังแล้วแพรวาอึ้งเลย โอ้โห มันทำให้เราได้รู้เลยว่า ถ้ามีคนลาวแบบนี้นะ ຄືຊິດີພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ຮູ້ຈັກການລໍ ຊິໄດ້ຮູ້ຈັກການມາລະຍາດ. ແຕ່ຄົນລາວບາງຄົນເນາະ ເພິ່ນກະວ່າອາຍ ຫຍິ່ງໃນສັກສີ ຢາກໃຫ້ຕົວເອງດູດີ ວ່າຕົວເອງນີ້ເດັ່ນ ວ່າຕົວເອງເປັນບຸກຄົນທີ່ສຳຄັນ. ช่างแตกต่างกันจริงๆ นะคะ ความคิดกับคนที่ด้อยการพัฒนาเรื่องความคิดนะคะ คนที่พัฒนาเรื่องความคิดนะ เอาจริงๆ อาจจะไม่ได้มีการศึกษาหรือมีความรู้เรียนสูงเรียนต่ำ แต่เขาพัฒนาเรื่องความคิดพี่น้องคะ แพรวาเบิ่งและแตกต่างกันเลย เอาจริงๆ โอ้โห นี่เลยถึงบอกว่าความจิตสำนึกของคนเรามันไม่เหมือนกันจริงๆ นะคะ ยกตัวอย่างเนาะ คือคนไทยนะคะพี่น้องคะ อันนี้จะไม่ได้พูดในมุมที่เปรียบเทียบนะคะ แต่จะมาเล่าให้ฟังเนาะ ເພິ່ນຈະສອນຕັ້ງແຕ່ເປັນນ້ອຍໆເລີຍ ໃຫ້ເຮົາຮູ້ຈັກບໍ່ເຂີນອາຍ ແລະກະກ້າສະແດງອອກໃນສິ່ງທີ່ດີນະຄະ. ສາມກໍຄືໃຫ້ເຮົາຮູ້ຈັກການນອບນ້ອມຖ່ອມຕົນ ຮູ້ຈັກມີຄວາມເອື້ອເຟື້ອເຜື່ອແຜ່ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ. การกล่าวสวัสดีนี่ ถ้าไม่สวย เราบอกให้ทำใหม่ ก็ไม่มีคำว่าหงุดหงิด บ่มีคำว่าอยากฮ้าย บ่มีคำว่าอาย ก็คือพยายามทำให้สวย แพรวาจะขอยกตัวอย่างใกล้ๆ เลย คือทุกเช้าทุกเย็นก่อนที่แพรวาจะเลิกงานกลับมาห้อง ก่อนที่อะไรก็แล้วแต่เจอกันทุกคน หลักๆ คือตอนเย็นก่อนที่แพรวาจะเลิกงานกลับมาห้องเนาะ ก็ต้องกล่าวคำสวัสดีน้องๆ โดยเฉพาะน้องเฌอเพิ่งอายุแค่ประมาณ 5 ปีเองทุกคน ถ้าไหว้ไม่สวย ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่เนาะ เขาก็เรียกเราป้า เราก็ต้องช่วยบอกว่าไหว้สวยๆ ค่ะ พนมมือสวยๆ ไหนคะ สวัสดีกันสวยๆ สิคะ ทำยังไงคะ ทุกคนคะ เชื่อไหม น้องก็จะพยายามฝึกฝนและทำตาม ถึงบางครั้งแพรวาอาจจะไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่คุณย่า ก็บอก ทำให้สวยๆ แล้วเราก็คือทำจนเป็นนิสัย และเราก็ให้คำชม คำบอกกล่าวว่า อุ๊ย น่ารักจังเลย คือเด็กเขาจะได้เรียนรู้ว่านี่คือสิ่งที่ดี ไม่ใช่เพื่อสร้างกระแส เพื่อสร้างกระแสหรือว่าสร้างภาพนะทุกคน แต่มันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดีมาก แพรวาเชื่อเลยนะคะว่าอนาคตต่อไปเนี่ย การไหว้หรือการไหว้เนี่ยต้องขึ้นเป็นเอกลักษณ์หรือว่ายูเนสโกของประเทศของไทยแน่ๆ เอาจริงๆ แพรวาคิดว่านะ เพราะว่าเขาไหว้สวยจริงๆ นะ ไม่ได้ชมนะ ไม่ได้อวยนะ อันนี้คือพูดจริงในประสบการณ์ที่เราอยู่ไทยมานาน เวลาที่เขาไหว้นะ เวลาที่เขาไปงานไปอะไรต่างๆ เราจะเห็นเลยเนาะ ในทีวี ในงานประกวดอะไรต่างๆ นานา หรือว่าออกโน่นออกนี่อะทุกคน เขาก็จะมีเอกลักษณ์ในการไหว้ของเขา แล้วในการต่อคิวเนี่ย คือไม่ต้องพูดถึงเลย ยูทูบเบอร์หลายๆ คนเนี่ย เขาจะไปเที่ยวเนาะ ไปถ่ายคลิปในสถานีรถไฟ ในสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆ นานานี่ ขนาดมีงานยิ่งใหญ่มโหฬาร คนเป็นพันๆ คน ทุกคนเชื่อไหมคะ สุดท้ายค่ะ ไม่มีการดราม่าออกมาเลยว่าแย่งคิว แซงคิว นู่นนี่นั่น เพราะคนไทยเขาจะถือคำว่าการแซงคิวนี่เป็นเรื่องที่น่าอับอายมาก มันบ่งบอกถึงญาติ เอาพูดง่ายๆ เลยนะ จะไม่ขออ้อมค้อมนะทุกคน มันบ่งบอกถึงเผ่าพันธุ์เลยนะ จริงๆ พี่น้องคะ ถึงรากเหง้าเผ่าพันธุ์เลย การที่แซงคิวเนี่ย เป็นมารยาทที่แบบ เป็นคนที่แบบไร้มารยาท ไร้จิตสำนึกนะคะพี่น้องนะ โอเคเด้อจ้า คลิปนี้ EP นี้นะคะ น้องแพรวาก็ต้องกล่าวคำว่า ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฮับชมฮับฟังแล้วนะคะ มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้า ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้า ผิดพลาดประการใด ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ แพรวาก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ